FM105 Smile Thailand
Line OA BMA OSS ติดตามเรื่องง่าย ทุกเรื่องโปร่งใส สแกน QR Code เลย
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่2ของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้แน่นอนครับเราจะคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระ วันนี้วันที่18วันพฤหัสบดี พรุ่งนี้วันที่19วันศุกร์ท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมครับวันที่20กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันเสาร์เป็นวันอาสาฬหบูชา แล้วก็วันอาทิตย์ วันที่21นะครับ ของเดือนนี้ก็คือวันเข้าพรรษาซึ่งทั้ง ก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธ ศาสนา นอกจากจะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและก็ธรรมชาติแน่นอนครับ2วันนี้เราทำบุญตักบาตรฟังธรรม นะครับแล้ว ก็สงบจิตสงบใจแผ่กุศลไปดูแลรักษาป่าและธรรมชาติกันแล้วก็เรื่องของป่าเรื่องของธรรมชาติซึ่งเป็นกระแสที่พวกเราจะต้องช่วยกันดูแลอยู่ณตอนนี้นั่นก็คือป่าทับลาน ป่าทับลานที่พวกเราเนี่ยนะครับได้เข้าไปช่วยกันร่วมแสดงความคิดเห็นเซฟป่าทับลานไว้ แม้ว่าเราจะแสดงความคิดเห็นเซฟป่าทับลานกันถึง 900,000 กว่าคน แต่ท่านผู้ฟังครับนี่ก็คือเพียงยกแรก นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายยก ที่เราจะต้องจับตากันวันนี้ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตกุลเลยจะมาคุยกับพวกเรานะครับว่าด้วยการเซฟป่าทับลานนะครับมีอีกหลายยกต้องพิสูจน์เอาละครับไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับ
คุณสุปัน
นี่เพิ่ง
เรา
กลับ
ได้ครับ ก็ก่อนที่จะไปเรื่องป่าทับลานเนี่ยเมื่อครู่คุณสุปันก็ได้กล่าวถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมนี้นะฮะ ก็เป็นวันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สามนะฮะ
ครับ ครับ
พระพุทธ ก็อุบัติขึ้นเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พระธรรม
ฮะ
หลังจากนั้นอีก2 เดือน พระพุทธทรงแสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์นะฮะ
ครับ ฮะ
ก็ วันเดือน8วันขึ้น15ค่ำเดือน8ซึ่งก็มีพระธรรมและก็พระสงฆ์ด้วยนะครับในวันนั้น
ครับ
ก็เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์สาม
อืม ครับ
ส่วนวันมาฆบูชาขึ้น15ค่ำเดือน3นั้นเป็นปีถัดไปนะครับ ถ้าจะพูดถึงว่าในปีในครั้งพุทธกาลเนี่ย
ฮะ
วันขึ้น15ค่ำเดือน6วันขึ้น15ค่ำเดือน8นั้นเป็น
ครับ
ในครั้งพุทธกาลนั้นก็คือ45ปี ก่อนพุทธศักราชนะฮะ
ฮะครับ
แต่ถ้าวันมาฆบูชาวันขึ้น15ค่ำเดือน3นั้น เป็นในครั้งพุทธกาลนั้นก็44ปีก่อนพุทธศักราช
ครับ
แตกต่างกันที่ปีนะฮะ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ฮะ
มีตั้งแต่45ปีก่อนพุทธศักราชแล้วก็มาฆบูชาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังอีก1ปีนะฮะ
ฮะ ครับ
อันนี้ก็ถือโอกาสทำความเข้าใจกัน ทีนี้ว่าเรื่องของพระพุทธศาสนานี้ปัญหาใหญ่ของชาวพุทธเนี่ย
ฮะ
ก็คือว่าเราเองเราก็ ประพฤติปฏิบัติตามๆกันเชื่อตามๆกัน
อืม
แต่เราก็ไม่เรานับถือ ศาสดาเรานี้ ปัจจุบันก็คือพระธรรมเป็นศาสดาสืบแทนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เราก็ไม่ได้
ครับ
ศึกษา ไม่ได้ฟังธรรมหรืออ่านหนังสือธรรมะ
ฮะ
ที่จะเกื้อกูลต่อการมีหลักคิดหลักธรรมที่ถูกต้องตามพระพุทธพจน์นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเราจึงกลายเป็นผู้ไม่รู้ก็คืออวิชชาก็คือไม่มีปัญญาพุทธะหมายถึงปัญญานะฮะ
ครับ ฮะ
ตราบใดที่เราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้เนี่ย เราไม่มีปัญญา เราไม่มีการขัดเกลากิเลสไม่มีความละอายชั่วกลัวบาป กล้าประพฤติปฏิบัติทุจริตนานาประการไม่ว่าจะทางกายทางวาจา ทั้งในระดับครอบครัวปัจเจกบุคคลระดับครอบครัวระดับชุมชนระดับสังคม
ครับ
ระดับประเทศชาติด้วยนะครับ ฉะนั้นเองสังคมไทยทุกวันนี้ที่มีปัญหาในทุกๆเรื่อง
ฮะ
ไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าชาวพุทธของเราไม่ได้รับประโยชน์จากการนับถือพระพุทธศาสนา
ครับ
ถ้าได้รับประโยชน์นะ
อืม ครับ
ความสุจริต การขัดเกลากิเลส ก็คงจะ กิเลสที่หนาก็จะ
ฮะ
เบาบางลงบ้างละอายชั่วกลัวบาปบ้าง
ครับ
มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
อืมฮะใช่ครับ
นับวันก็ยิ่งเห็น แล้วก็ยิ่งเดือดร้อนกันยิ่งมีปัญหาครัวเรือนยิ่งมีปัญหาเศรษฐกิจนี้ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
ครับ
แล้วสำคัญสิ่งที่ตามมาก็คือผลประโยชน์ของส่วนรวมผลประโยชน์ของบ้านเมืองก็ถูกทำลายเช่นเดียวกับป่าที่เรากำลังคุยกัน
ครับ
ส่วนวันเข้าพรรษาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกิจของสงฆ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเข้าพรรษาแล้วเราก็ไปเข้าพรรษากินเหล้าอันนั้นมันทำให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนเราจะหยุดกินเหล้ากินหยุดวันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องวันเข้าพรรษาแล้วก็
ฮะ ใช่ครับอาจารย์
หยุดกัน3 เดือนพอออกพรรษาก็กินหนักกว่าเดิมอะไรอย่างนั้น
ครับ อ่า
มันก็เป็นความเห็นผิดนะฮะไม่ใช่ว่าหยุดกินเหล้า3 เดือนแล้วได้บุญได้กุศลไม่ใช่นะฮะ
ฮะ ฮะ
อาจจะลงแดงตายซะก่อน
ครับ
อาจจะจิตวิปริตอาจจะ
อ่าใช่
มีปัญหา
ครับ
อะไรคือมันพยายามอดทนอดกลั้นอ่ะพอถึงพ้นวันเสร็จแล้วก็ดื่มกันหัวราน้ำเลยทีนี้นะฮะ
อ่า
ไม่บรรยะบรรยังอีกแล้ว ฉะนั้นเองเนี่ยอยากให้เข้าใจด้วยนะครับก็คือสงฆ์เนี่ย3
ผมเคยแลกเปลี่ยนกับ ครับ ผม
เดือนจำพรรษาไม่เดินทางไปไหนอันนี้ก็เป็นไปตามพุทธบัญญัติตามสิกขาบทนะครับแล้วก็จะได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมศึกษาพระธรรมมากขึ้นได้มีโอกาสภาวนากันอะไรต่างๆเรากล่าวย่อๆกันอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ฮะครับ ฮะ ครับ
ในเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาฉะนั้น
ฮะ ครับ
ถ้าเราชาวพุทธเป็นผู้ที่ไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้ความเข้าใจก็อย่าคิดว่าการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่โตฟังธรรมตามกาลอ่านหนังสือธรรมะตามกาลที่ตรงตามพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกก็ค่อยๆสะสมความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคราวนี้เราจะกลับมาเซฟป่าทับลานอีกครั้งหนึ่งเป็นสัปดาห์ที่4แล้วใช่ไหมครับคุณสุปันนะ
ครับ ฮะครับ ครับ อืม ครับ ครับใช่สัปดาห์ที่4อาจารย์เพราะเราเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีการเปิดให้การแห่งชาติครับอาจารย์ครับ
ทำไมถึงเราจึงยังต้องกล่าวอยู่นะครับเพราะว่า ทรัพยากรป่าไม้ระบบนิเวศเนี่ย ท่านจะมีเงินเท่าไหร่มีเงินมหาศาลเท่าไหร่ท่านจะเนรมิตอะไรกลับมามันไม่ได้นะฮะมันต้องใช้เวลาเป็นร้อยร้อยหลายร้อยปีกว่าจะฟื้นฟูนะครับ
ครับ
สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อม
ฮะ
แล้วเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราเบียดเบียนมนุษย์กันไม่พอเรายังไปตัดต้นไม้บุกรุกป่าทำให้ป่าเสื่อมโทรมป่าก็ลดน้อยลงแล้วยังไปกระทบกับสัตว์ป่าด้วยนะฮะ แล้วระบบนิเวศเนี่ยที่มีความอุดมสมบูรณ์มีห่วงโซ่อาหารห่วงโซ่ของการอยู่ร่วมกันของสรรพชีวิตต่างๆมันก็วัฏจักรมันก็หายไป
ครับ ฮะ
ความสำคัญของเราประเทศเราเนี่ยนะครับเรามีความหลากหลายทางชีวภาพ การตัดไม้ทำลายป่า มันก็มีผลกระทบต่อป่าไม้กระทบต่อสัตว์สัตว์ใหญ่สัตว์เล็กสัตว์ป่ารวมถึงแมลงทั้งหลายด้วยนะฮะ
ครับ
ที่มันสร้างความสมดุลอยู่ในธรรมชาติไม่ว่าจะผสมเกสรไม่ว่ามันจะอยู่ในห่วงโซ่ที่มัน
ครับ ฮะ
กำจัดกันเองอะไรต่างๆ เพราะระบบนิเวศนี้ไม่มีฉะนั้นเราก็คงได้ยินน้ำคือชีวิต
ครับ
ถ้าไม่มีป่ามันจะมีน้ำหรือ ถ้าไม่มีน้ำจะมีชีวิตหรือมันก็ต้องไล่กันอย่างนี้เป็นทอดๆเหมือนกันนะฮะ
ฮะ ครับ
ฉะนั้นทำไมเราถึงพูดถึงเซฟป่าทับลานที่
ฮะ
ยังไม่จบนะครับยังจะมียกต่อๆไปที่เราจะต้อง
ฮะ ครับ
ในฐานะประชาชนที่จะต้องมีบทบาทแล้วก็ร่วมกันปกป้องพิทักษ์ ป่าอนุรักษ์ไว้ ถ้าป่าทับลานเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ถูก คือตอนนี้ที่เรากล่าวถึงปัญหาก็คือว่าครม.มีมติตั้งแต่ วันที่14มีนาคม
ครับ
ใช่ไหมครับ ที่มีมติ ให
ฮะ
้
14
มีมติครม.ที่เกี่ยวกับเรื่องการแบ่ง แนวเขตใหม่ตามแผนที่วันแมป แล้วป่าทับลานนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น
ฮะ
ปฐมบท ในการที่จะ ไขกุญแจไปสู่ป่าอื่นๆนะฮะ
ฮะ
260,000 ไร่
ครับ
แล้วทีนี้ เราจะเป็นไปได้ยังไงแล้วตอนนี้ก็มีกระแสมาบอกอ้าวเกษตรกรเดือดร้อนผู้ที่ใช้สิทธิ์ทำกินใช้ประโยชน์เดือดร้อน แล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ป่าแล้วแล้วจะเอาไปทำไมอีกอะไรต่างๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ย
ฮะ
ถ้าพูดถึงคนที่ไม่มีคุณภาพ เราก็สามารถที่จะพัฒนาให้มีคุณภาพขึ้นมาได้แต่ต้องใช้เวลาถูกไหมครับ แล้วก็ต้องใช้อย่างถูกวิธีการที่จะพัฒนาคนเนี่ย
ครับฮะ
เราก็เริ่มต้นจากการศึกษาให้ความรู้ปลูกฝังจิตสำนึกอะไรต่างๆจนกระทั่งเขาพึ่งตนเองได้ รัฐก็ไม่เดือดร้อนถูกไหมครับทุกวันนี้ที่เราเดือดร้อนก็คือประชาชนเนี่ยพึ่งตนเองไม่ได้เลย
ฮะ อืม ครับ
ความรู้การศึกษาที่ได้รับเรียนมามันก็ได้กระดาษอะไรเป็นใบๆขาวๆมาอย่างนั้นน่ะ
อืม
แต่ในตัวตนเนี่ยความรู้ทักษะความคิดอะไรเนี่ยมันไม่มีมันกลวงไปหมดนะฮะ
ครับ
เป็นเพราะว่าการศึกษาเราก็ไม่มีมาตรฐาน
ฮะครับ
ในขณะเดียวกันผู้ที่จะผ่านระบบการคัดเลือกต่างๆ
ฮะ
ก็เป็นในลักษณะที่ว่า มันไม่โปร่งใส ไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้าเรียนสอบเข้าทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นต้องจ่ายเงิน
ครับ ฮะ อืม ครับ
เพื่อที่จะสามารถผ่านด่านต่างๆได้ที่มันจะต้องมีการ
ฮะ อืม ครับ
กลั่นกรองคัดกรองผู้คน ที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษาจบการศึกษาก็ต้องเข้าสู่ระบบการทำงานอะไรต่างๆแม้กระทั่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันก็ต้องคัดกรองทั้งสิ้นไม่ใช่ว่าดูอาวุโสอย่างเดียว
ฮะ ครับ ฮะ
ใช่ไหมครับแล้วยิ่งเรามีระบบอุปถัมภ์เราไม่ได้ใช้ระบบคุณธรรมไปกันใหญ่เลย
ครับ ฮะ
ใช้เงินซื้อตำแหน่ง
อืมครับ
อะไรต่างๆเนี่ยมันถ้าจะพูดแล้วมันพัวพันเป็นลูกโซ่ที่ไม่มีปลายด้วยนะครับ
ฮะ อาครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องทับลาน
ครับโอ้ นะฮะ
ทำไมเราต้องกลับมาพูดอีกที ที่คุณสุปันกล่าวว่าการสำรวจความคิดเห็นเนี่ย
อืม
ประการแรกเนี่ยมันก็เป็นการทำหน้าที่ของพลเมือง ที่มีความตื่นรู้ตื่นตัว
ครับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ก็ต้องการอนุรักษ์ พิทักษ์ ป่าอนุรักษ์ป่าทับลานไว้
ครับ
นะครับ
อา
ทั้งอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มาโต้ว่ามันไม่ใช่ป่าแล้วมันเป็นที่อยู่มีผู้คนไปอยู่ไปจับจอง
ฮะ
ถึงแม้เมื่อก่อนเนี่ยเราเริ่มต้นอย่างนี้นะครับว่าพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติเมื่อปี 2524 ประกาศใช้เมื่อ
ครับ
24 พฤษภาคม 2524 เนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงว่าผู้ที่อยู่ก่อนผู้ที่มี
ฮะ
ถือครองมีสิทธิ์ทำกินอยู่ณที่นั่นนะฮะ จะต้องถูกขับไล่มันก็ไม่ใช่อีก
ครับ
ในมาตรา
ฮะ
64 ก็มีแนวทางปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ
ผู้ที่อยู่ก่อนก็มีสิทธิ์ทำกิน
ฮะครับ
เหมือนเดิม ในสิทธิ์ที่มีอยู่
ฮะ
แต่ที่เกิดไปขยายอะไรขึ้นมาเกินสิทธิ์ของตนเองพิสูจน์ ก็เกินไม่ได้นะฮะอันนั้นก็จะเป็นชาวบ้านทั่วๆไป
อันนี้ผิด ฮะครับ
ภายหลังเมื่อมี
ครับ
นโยบาย 66/23 ในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เพื่อที่จะนำผู้ที่คืนกลับมาสู่เมืองนะครับที่เคยต่อสู้ทางการเมืองไปอยู่ป่าจับอาวุธเนี่ย
ครับ
ก็มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ก็ได้นำที่อีกส่วนหนึ่งมาให้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยได้มามีที่ทำกินไม่งั้นเขาก็ไม่มีที่ทำกินเขาจะไปอยู่ที่ไหน
ครับ ฮะ
ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อันนี้สองส่วนนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับใช่ฮะเพราะว่ามีเรื่องของการรองรับอยู่
แล้วส่วนที่มีปัญหาคืออะไรครับ สปก.
นะสปกครับ
ถ้าเป็นสปก.ที่ถูกต้องนะครับไม่ได้บุกรุก ป่าไม่ได้ล่วงล้ำไปแนวเขตป่าแล้วเป็นเกษตรกร
ฮะ
มีคุณสมบัตินี่ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเป็นสปก.
อืม
ที่บุกรุกเข้าไปในป่า
ใช่ฮะอาจารย์
อันนี้ก็ถือว่ามีปัญหาแล้ว มันมีเส้นแนวเขตเดิมของกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
แล้วยิ่งมาเจอไอ้พวกบรรดา พ่อค้านายทุน นักการเมืองผู้มีสี คหบดีใครก็แล้วแต่ ที่ไป
อืม
ได้รับการโอนหรือจากการบุกรุกต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้มีปัญหาแน่นอนเป็นแสนไร่เลย
ฮะ ครับฮะ ถ้าพูดแบบ
จะไปอ้างว่าอยู่แล้วทำมาแล้วอยู่มานานแล้วอะไรเนี่ย
อ่า ครับ
อันนี้ต้องพิสูจน์สิทธิ์กันเลย ว่าไม่ใช่เกษตรกรแล้วจะมาอ้างว่าอยู่สปก.ได้ยังไงอ่ะ
ฮะครับ ฮะ ครับ
จาก ก็มีการโอนเปลี่ยนมือกันใช่ไหมครับจากพบท
ฮะใช่ฮะอาจารย์
สค หรือนคอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คือมันคือเรื่องการทำกินเนี่ย
ฮะ
คือเป็นสิทธิทำประโยชน์นะครับไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์นะฮะ
ครับฮะ
ดังนั้นเกษตรกรหรือผู้ที่ มีคุณสมบัติถูกต้องเนี่ยและยังทำการเกษตรอยู่ ก็
ครับ
ทายาทก็ได้รับกรรมสิทธิ์ได้ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ฮะได้ทำประโยชน์ต่อได้ทำกินต่อ
ฮะใช่รับ เขาเรียกว่ารับช่วงต่อ ฮะได้สิทธิ์ในการทำประโยชน์ต่อครับ
ใช่ใช่แต่ถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนอาชีพเมื่อไหร่ก็ขาดคุณสมบัติละ
ครับฮะ
หรือไปเอา
มัน
จะมาทำรีสอร์ทจะมาทำเป็น
ครับ
ที่พักจะมาทำเป็นร้านค้าอะไรมันก็ไม่เข้าเกณฑ์อีกแล้ว
อ่า ครับ
มันก็ขาดคุณสมบัติ
ฮะ ครับ
และนี่เป็นปัญหาใหญ่นะครับของสปก.ทั่วประเทศเลย22 ล้านไร่สำรวจกันแค่ไหนคุณสมบัติของผู้คนเนี่ย
ฮะ ครับ
มันเปลี่ยนมือกันไปเยอะแยะแล้วแล้วไม่ได้เป็นเกษตรด้วย
คือผม
อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ฮะ
ฉะนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยสปก.ต้องไปสำรวจให้ดี
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้องทำ ยึดหลัก ของการทำงานร่วมกันกับกรมป่าไม้และกรมอุทยาน มาชี้แนวเขตกันดีๆเพราะว่ามันมีกฎหมายมันมีแผนที่อยู่แล้วก็ต้องเอามาเปรียบเทียบกัน
ครับ ฮะ ครับ
จู่ๆมาบอกว่ามาตรา1 ต่อ 4,000 แผนที่ฉบับใหม่
ฮะ
แล้วใครทำอ่ะ
อืม
แล้วกรรมการเป็นใคร ใช่ไหมครับ
ครับ
ความน่าเชื่อถือเป็นยังไงแม้กระทั่งสปก.เนี่ยในอดีตนะครับการที่จะมีการพิจารณาผู้คนที่จะได้รับสิทธิ์ในการทำประโยชน์
ครับ
ทางจังหวัดเนี่ยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะฮะ แล้วก็มีป่าไม้จังหวัดมีหน่วยงานต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีสปก.ด้วย
ฮะใช่ฮะ ครับ ฮะ
แต่ภายหลังเขายกเลิกไปเลยนะฮะ
ครับ ฮะ
เขาไม่สนใจเรื่องคณะกรรมการชุดนี้อีกแล้วนะครับ
อืม ครับ
เขาทำเอง
ครับ
ชงเองกินเองตบเองทุกอย่างเลย
ฮะ ครับ
แล้วมันเป็นไปได้ยังไง มันโปร่งใสหรือไม่มันน่าเชื่อถือหรือไม่
อืม ครับ
นะฮะ
อ่า
ฉะนั้นเองเรามาพูดถึงว่าผลเสียว่าถ้ากรณีทับลานเนี่ยต้านไม่อยู่อะไรจะเกิดขึ้นมา
ครับ
ก็แน่นอนล่ะครับก็มวลชนที่
อืม จะเกิดทับลานโมเดล
พิทักษ์รักษา ชาวบ้านเนี่ยนะครับในท้องถิ่นหรือต่างท้องถิ่นก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เขาก็มีนะครับเขาก็อยากจะรักษาก็ป่าเราต้องการป่า40% หรือ 40% ปัจจุบันป่าทั่วประเทศเรามีแค่
ฮะ
30% เรายังขาดอีก
ฮะ
10%
ครับ
นะฮะ เราต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อยน้อยๆอีก
อืม
30-40 ล้านไร่มันถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่
ครับ
มีความสมดุล ระหว่าง
ฮะ
ชนบทกับเมือง มีป่าไม้ที่จะทำให้
ครับ
อย่างน้อยที่สุดก็คือ ลดความเสี่ยงของการเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ ลดความเสี่ยงจากการเกิดน้ำท่วมรุนแรง
ครับ
ลดความเสี่ยงจากการเกิดความแห้งแล้งอย่างรุนแรง
ฮะ
ลดความเสี่ยงของการเกิดทุพพิกภัยขาดอาหารอย่างรุนแรงอะไรต่างๆ
ครับ อืม
ก็เราคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่าป่ามีคุณอนันต์
ครับ
ไม่มีป่าก็คือไม่มีน้ำ
ฮะ
ไม่มีน้ำแล้วผู้คนจะมีชีวิตอยู่กันอย่างไรแล้วมันไม่ใช่คนอย่างเลยนะครับเศรษฐกิจอีกอะ
ครับ อืม ครับ
มันไม่ใช่ว่าน้ำที่มีอยู่เนี่ยที่ เบื้องต้นเนี่ยมันก็น้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในประเทศเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีน้ำกินน้ำใช้ผู้คนจะอยู่กันอย่างไร
อืม
ไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำท่าการเกษตรจะทำได้อย่างไร
ครับ
แล้วไม่มีน้ำ
อืม
ในเมืองน้ำประปาน้ำใช้กับอุตสาหกรรมจากธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมที่พักบริการอะไรต่างๆมันไม่มีแล้วเราจะไปเอาท่องเที่ยวเราจะไปขนคนมา 40-50 ล้าน100 ล้าน เขาจะมาหรือ
ครับ ฮะ
อาหารเพียงพอให้กินหรือเราต้องมองกันยาวๆ และที่สำคัญนะครับเวลาแก้ปัญหาเนี่ย
ครับ
รัฐบาลแก้ปัญหาที่ปลายเหตุน้ำท่วม ก็ต้องเอางบกลางมาใช้งบฉุกเฉิน
ฮะครับ
น้ำแล้งไม่มีน้ำ
อืม
ก็ต้องใช้งบฉุกเฉิน
งบกลาง
ตอนนี้งบกลางมีแค่ไหน
ครับ
เอาไปทำอะไรฮะดิจิตอล
อืม มา wallet อ่ะ
เราไม่ได้เผื่อเลยเหรอไอ้ภาวะฉุกเฉินต่างๆ
เอามาแจก ครับ
คือมันหัวมังกุท้ายมังกรไปหมดนะครับฉะนั้นเองเราจึงบอกว่า ทับลานเองต้านไม่อยู่ การถอดออกจากมรดกโลกของเขาใหญ่ก็มีความเป็นไปได้สูง
ครับ
อีกประการหนึ่งตัวอย่างของเขาใหญ่ก็จะเป็นตัวอย่างให้ป่าอื่นๆทั่วประเทศเนี่ยอุทยานแห่งชาติอื่นๆเขาก็จะเลียนแบบ
อืม ฮะ
อ้าวทับลานทำได้ที่อื่นเขาก็จะทำแบบนี้
ครับ อืม
ฉะนั้นมันอยู่ที่ประชาชนแล้วนะครับว่า
ครับ
ประชาชนจะต้องเข้มแข็งโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นในพื้นที่
อืม ครับ
ตอนนี้ด่านหน้าเลยนะครับ
ฮะ
ส่วนหน้าเลยอ่ะเรานี่อยู่ในเมือง <laughs> มันอยู่ส่วนหลังแล้ว
ครับ ฮะครับ
นะฮะแต่เราก็สามารถที่จะร่วมแรงร่วมใจในการแสดงความคิดเห็นไปในทางที่ถูกต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ขอให้รัฐได้สนับสนุนงบประมาณให้เพียงพอไม่ว่าจะกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติไม่งั้นคนตัดไม้ทำลายป่าแล้วมีเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่ามีน้อย
ฮะ ก็ ครับ ครับ ฮะ
รถราก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มีการสื่อสารก็ไม่มี
ครับ อืม
เทคโนโลยีอะไรก็ไม่มี แล้วจะทำยังไงได้คนหนึ่งต้องรับผิดชอบพื้นที่ป่าเป็นแสนไร่เลยนะครับ
ครับ อืม ครับ ฮะ
คนที่จะไปพิทักษ์ป่าเนี่ยเขาจะไปเดินสำรวจป่ายังไง
ฮะ ครับฮะก็ ต้องบอกว่าการ save ป่าทับลานนี่ก็คือการเริ่มต้นที่จะ save พื้นที่ป่าในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศอีก100 กว่าแห่งซึ่งมีปัญหาทับซ้อนนะครับในเรื่องของพื้นที่อนุรักษ์แล้วก็พื้นที่ที่ถูกบุกรุก แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นทับลานโมเดลถ้าเราไม่สามารถที่จะ save ป่าทับลานได้ ในกรณีแบบนี้ก็จะถูกนำไปใช้กับอุทยานแห่งชาติอีก100 กว่าแห่งนะครับที่มีปัญหาเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนระหว่างสปก.กับ พื้นที่อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศครับเอาละครับวันนี้อาจารย์ครับช่วงนี้เวลาหมดแล้วครับอาจารย์ต้องขอบคุณอาจารย์มาร่วม
ครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
ครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง ช่วงหน้าคุยกับคุณศักดิ์ชัยพฤทธิพักษ์นะครับว่าด้วยบริบทสื่อและข้อเท็จจริงจากปลาหมอคางดำถึงฆาตกรรม6ศพที่โรงแรมหรูกลางกรุงพักกันสักครู่ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus